จัดอันดับคนเล่นของใครโหดที่สุดโดยพนอหรือน้องเชอปรางยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามแล้วลองไปดูกันครับว่ามีใครบ้างคนแรกลุงตรี
ลุงตรีก็เก่งนะกี่คนนะ มีสี่คนลุงตรีเหรอลุงตรีอันดับสาม
คนที่สองป้ามาสุรี
อุ้ยป้ามาสุรีของเราเขาต้องมากกว่าลุงตรีสิหรือเปล่า <laughs> เอาคิดว่าน่าจะสองค่ะเพราะว่าป้าเป็นสายขาว
คนที่สามครูใหญ่
<laughs> ครูใหญ่ ต้นตอเลยนะเขาอุ้ย เขาก็ต้องอันดับหนึ่งเลยป่ะเขาเป็นบอสใหญ่ <laughs> เขาเป็นคนที่มีพลังเทพสามตา
และคนที่สี่พนอ
อุ้ยคนสุดท้ายพนอเหรอ
เหลือแค่นี้
พนอถูกเลือกโดยเทพสามตานะทุกคนเพราะฉะนั้นเขาคือมีพลังเทพสามตาที่ยิ่งกว่าครูใหญ่เพราะฉะนั้นอันดับศูนย์ค่ะ ยิ่งกว่าอันดับหนึ่งค่ะ เขาเป็นเขาเขาถูกเลือกโดยเทพเพราะฉะนั้นพลังเขาเทียบไม่ได้กับมนุษย์เออฝากติดตามช่องหนึ่งนาทีรีวิวนะคะแล้วก็พนอสองด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ กลับมาแล้ว <laughs>